ตั๊ก บงกชขอโพสต์รูปบริจาคเป็นครั้งสุดท้าย หลังสามีขอไว้ ไม่อยากให้ลง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กำลังวิกฤตอย่างต่อเนื่องสำหรับดาราสาวอย่างตั๊ก บงกช ทั้งในส่วนของการบริจาคเงิน อุปกรณ์ป้องกันต่างๆให้กับทางโรงพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงแจกอาหารให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนด้วย โดยในทุกครั้งสาวตั๊กนั้นก็จะลงภาพต่างๆให้ได้ชมกันเป็นปกติ แต่ว่าล่าสุดนั้นดาราสาวได้แจ้งผ่านทาง IG ว่าจะขอลงรูปเกี่ยวกับการบริจาคเป็นครั้งสุดท้าย เนื่องจากคุณบุญชัยสามีไม่ต้องการให้ลง ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ทราบเหตุผลเหมือนกันว่าเพราะอะไร ทางนี้สาวตั๊กนั้นได้โพสต์ภาพมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิด บริจาคเครื่องช่วยหายใจ2เครื่อง และเครื่องเฝ้าติดตามสัญญาณชีพผู้ป่วย1เครื่อง ให้แก่สถาบันบำราศนราดูรมูลค่า 1,920,000 บาท พร้อมกับได้ระบุข้อความครับว่า ขออนุโมทนาบุญค่ะ สามีไม่ให้โพสต์รูปบริจาค ก็ไม่รู้ว่าทำไม อนุโมทนาบุญกันนะคะ แฮชแท็กทุกครั้งที่บริจาคไม่ให้โพสต์ห้ามใครรู้ โอเค ไม่โพสต์แล้วค่ะ โพสต์นี้ครั้งสุดท้ายแฮชแท็กอนุโมทนากับทุกท่านที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงค่ะ โดยภายหลังจากที่ตั๊ก บงกชนั้นโพสต์ไป ก็มีแฟนๆนั้นร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก โดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งนั้นครับแสดงความคิดเห็นว่า คุณสาคงไม่อยากให้ใครว่าแกทำบุญเอาหน้ามั้งคะ ขออนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ซึ่งตั๊กเองนั้นครับก็ได้เข้าไปตอบกลับว่าไม่ทราบความคิดเขาเหมือนกันค่ะ ไม่อยากคิดแทน อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ